ไปแล้วนะคะสามสิบวิอย่าต้องพางให้ดิยังไม่เข้าสามสิบวิค่ะนะคะห้าขาที่ยืดเดี๋ยวแล้วนะคะรอบนี้โอ้ไปผู้ชายที่มีที่พึ่งได้ตลอดคุณผู้ทุกคนมาด้านหลังค่ะเรียนช้างกันเลยค่ะจริงจะ คนเวทีก็เยอะแล้วนะถ้าผ่านไปค่ะต้องหาคนพลาดให้ได้นะคะเราจะไม่ตอบเวลากันแล้วดูว่าใครจะพลาดก่อนนะคะใครที่ทนได้นานที่สุด,ดสามวันผ่านไปค่ะเรามีเวลาถึงตีสองในวันนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะครที่พลาดก่อนนะคะเราจะถือว่าอีกฝ่ายชน,นะไปทันทีโอ้สมาธิดีเยี่ยมค่ะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ตามดีต่อไปนี้นะคะแล้วก็ปล่อยบนเวทีค้างเอาไว้ช่วงนี้ท่านใดที่อยากสมัครสมาชิกติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะแล้วก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของทรูวิชันกันได้โอ้หตดสุนจยากจริงๆค่ะโอ้ดิฉเนฝ่ามีการขยับค่ะมีการขยับต้องเร่งมือกันแล้วนะคะติกตต๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอตกตอดังนั้นช่วงนี้เราจะมีไฮไลท์พิเศษให้กับคุณค่ะเราจะตัดสินกันแล้วนะคะเรื่องด้วยคำเคี้ยวกันมันหยดแบบนี้เมื่อมิวสิกมา พวกค <cima> ุณจะต้องเต้นเต้นเต้นแล้วก er ็เต้ Frank, นให้ลีลาดีที่สุดเพราะว่ารอบต่อไปนี้จะไม่เกี่ยวกับการค้างแล้วคุณต้องแข่งกันเต้นว่าลีลาคูไหนที่ดีที่สุดคุณจะได้รับรางวัลชนะเลิศไปค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้สุภาพสตรีคะเดี๋ยวปล่อยให้กับกลุ่มเขาขับเที่ยวกันนะคะเราก็รออมยิ้มอยู่ข้างหลังกันดีกว่า หยุดแล้วอยากให้มีกติกาเสริมไหมคะขอเสียงเบาๆให้ได้ยินหน่อยค่ะเบาจริงๆค่ะถ้ามีกติกาเสริมอยู่อย่างนี้ก่อน A F นะทุกคนมาลุกแกล้งได้เลยค่ะตัวแทนทีไหนพลาดก่อนนะคะอีกฝ่ายชนะไปเลยเดีน๋ยะจุดนี้โอกาสมาถึงมือคุณแล้วค่ะในการกัดแกล้งค่ะเรียนเชิญกันเลยค่ะนะคะอย่าขยับตายเยอะค่ะให้ค้างไว้เข้าไปแกล้งกันได้เลยอย่าเอาปากเป่านะคะเต็มที่กันเลยค่ะเข้าไปแกล้งถึงใกล้ๆได้เลยนดะะี๋ะเห็นได้ว่าคู่หู ค่าเดียวกันเลยนะคะจะเป็นแอคชั่นเดียวกันก๊อปปี้เป็นร่างโกรดกันโอ้ถูกต้งแล้วตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้วคุณทำดีแล้วแต่ว่ายังดีไม่พอสำหรับทุกั่นในรอบนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของเราด้วยนะคะเดี๋ยวมอประงวลกันเลยค่ะแอบบปากเหื่อกันเลยนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญน,นะคะทุกท่านจะเป็นว,ว่าท่านที่ได้รับรางวั กันก่อนดีกว่ารอบนี้บอกได้เลยว่านะคะมีขับเที่ยวกันยัถึงที่สุดจริงๆนะคะทางด้านนี้และของรางวัลมาแล้วนะคะรอบนี้เดี๋ยวเราจะให้นะคะนะคะัก